รีวิวละเอียด การใช้งานระบบของยันมา จี ซี สองหนึ่งเจ็ด วี รุ่นเป็นรถเกี่ยวมือสองญี่ปุ่นตัวนี้เป็นรุ่นพวงมาลัย ช่วงล่าง ระบบแท็กยางมีอะไรให้ดูแลเครื่องยนต์สามสูบ รุ่นพวงมาลัย ระบบ control สามร้อยชั่วโมงการใช้สามร้อย หกสิบกว่าชั่วโมง เกี่ยวเข้าลงเข้าตั้ง นี่เกียร์เดินหน้าเดินถอยหลังนะครับนี่ยก control เกี่ยวนวดตัวเกี่ยวนะครับนวดเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวเข้าลมเกี่ยวเข้าตั้งนะครับผมมีระบบปรับตู้ลมระบบสับฟาง มีสวิตช์ขึ้นลงตัดฟาง auto สไลด์คอได้นะครับ สไลด์คอเก็บคะนาได้ทำงานได้วันละสิบไร่ต่อวัน มีแต่ให้ด้วยปิ้มๆนะครับไป อุ้มเก็บข้าวสามร้อยโล มีระบบสับฟางฟางสั้นฟางยาวให้ลูกค้า ตู้นวดเปิดง่ายๆโดยการดันสวิตช์สองอันนี้สองอันขึ้นมาหนึ่งสองดันขึ้นมาเป็นระบบโชค นะครับโซ่เราหล่อลื่นให้เรียบร้อยสวยแบตเตอรี่ใหม่ระบบไฮดรอลิกใหม่นะครับผม คอเรียบร้อยจบการรีวิวสั้นๆสับคูโบต้ายันมา จี ซี สองหนึ่งเจ็ด บี